ว้าวฟันมันครับสวัสดีครับครัวฮิมโต้งครับผมวันนี้เรามีเมนูต้มปลาเปคูครับนี่ หรือจาระเม็ดครับปลาเปคูว้าอันนี้ดูฟันมันครับ ไงครับ บังหน้ามิดเลยนะครับต้มส้มปลาเปคูครับยอดมะขามอ่อน น่าจะอร่อยนะขอทำปลาก่อนนะครับ เนื้อสวยๆก็ลองดูครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ ใส่น้ำพอประมาณนะครับเวลาต้มปลาเนี่ย ปกติผมจะลวกก่อนนะช่วยดับคาว ใส่เกลือก่อน พอประมาณผงปรุงรส1ช้อนชา ตะไคร้ ใส่ไว้ ข่าอ่อน ใส่ลงไป ขมิ้นทุบ ใส่ลงไป หอมแดงทุบใส่ลงไป พริกชี้ฟ้าเขียวทุบครับใส่ลงไปเผ็ดแล้วแต่ชอบเลย ใบมะกรูดครับ สุดยอดความหอมเลยครับอันนี้ สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งเลยนะก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องอะไรเยอะโอเคน้ำก็เดือดแล้วนะ ใส่ปลาเลย ว้าว ลำตัว โอ้โหแค่นี้เต็มหม้อ ตัวเดียวเต็มหม้อ โอเคนะครับไม่ต้องคนปล่อยมัน โอเคปิดฝาหม้อ ว้าวตอนนี้ปลาเปคูเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับยอดมะขามอ่อนนะครับ จากต้นสดๆ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยว เราก็จะโรยหน้าด้วย ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ใบกะเพรานิดนึง เราก็จะมีความเปรี้ยวของยอดมะขามนะครับ โรยด้วยใบผักชีฝรั่งครับ ตบด้วยใบกะเพราครับ มีความหอมของใบกะเพราเข้ามาเสริมนะครับ รสร้อนแรงมากขึ้น สดน้ำหอมมากครับตอนนี้ถ้ากลิ่นเข้ากล้องได้นี่ เรียกน้ำย่อยมาก ก็ น้ำมะนาวนะครับอันนี้คั้นไว้มะนาวสดๆนะครับเนี่ย ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยๆเติมครับค่อยๆเติม เดี๋ยวเปรี้ยวจัด ต้องพอดีพอดี โอ้โหครับ เนื้อปลาเปคูขาวๆเลย ขาวๆเลย แจ่มมาก ซดน้ำดูนะครับ หัดใส่พริกป่นเข้าไปเดี๋ยวใส่พริกป่นนิด แจ่มมาก ชิมเนื้อมันดู คือเนื้อมันหวาน มันจะมีก้างฝอยนิดนึงก้างเล็ก ไอ้ก้างมันสามารถเคี้ยวละเอียดได้เลยครับ ลูกโดดหนึ่งลูก แซ่บๆ หลานเบาหลานเบา
ไว้ส่งหน้า
สรุปคือปลาเปคูเราเอามาต้มได้และอร่อยด้วยครับ ผมว่าสุดยอด อย่าลืมไปลองทำนะครับและ Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับครัวฮิมโต้งครับสวัสดีครับ